สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สื่อดังขุดยับลิซ่ารายได้น้อยสุดในวง deccanchronicle รายงานว่าลิซ่าคือสมาชิกที่ได้รับค่าตัวน้อยที่สุดในวง BLACKPINK แม้จะเป็นสมาชิกที่โด่งดังที่สุดก็ตาม สื่อเจ้าเดิมระบุว่า BLACKPINK เป็นหนึ่งในวงป๊อปเกาหลีที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในหมู่วงอื่นๆทั่วโลก รองจากบังทันบอยส์วงเกิร์ลกรุ๊ปวงนี้มีแฟนๆมากมายที่ติดตาม โดยทั่วไปวงดนตรีจะได้รับการจัดการโดยหน่วยงานที่มีชื่อเสียง ในขณะที่ บี ที เอส บริหารงานโดย HYBE BLACKPINK บริหารโดย วาย จี Entertainment ในขณะที่ บี ที เอส ทุกคนได้รับการกล่าวขานว่ามาจากเกาหลีใต้ แต่ BLACKPINK กลับไม่เป็นเช่นนั้น แม้ว่าจีซูและเจนนี่จะมาจากเกาหลี แต่โรเซ่มาจากโอ๊กแลนด์ในนิวซีแลนด์ ส่วนลิซ่ามาจากไทย แม้ว่าทั้งสี่สาวจะได้รับความนิยมอย่างมาก และมีฐานแฟนคลับจำนวนมากบนโซเชียลมีเดีย แต่ลิซ่าก็ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกวงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดใน BLACKPINK รายงานล่าสุดระบุว่าสัญญาของสมาชิก BLACKPINK กับเอเจนซี่ วาย จี Entertainment จะหมดลงในเดือนสิงหาคม แฟนๆมีความเห็นว่าสมาชิกบางคนโกหกว่าลิซ่าอาจไม่ต่อสัญญา เพื่อรับข้อเสนอที่คุ้มค่ากว่าจากเอเจนซี่อื่น หากเป็นเช่นนั้น วาย จี Entertainment มีแนวโน้มที่จะสูญเสียมากกว่าตัวสมาชิกเองมีการพูดคุยกันมามากเกี่ยวกับค่าตอบแทนของลิซ่า หากรายงานรอบนี้เป็นข้อบ่งชี้ใดๆ ลิซ่าคือสมาชิกที่ได้รับค่าตอบแทนน้อยที่สุดในบรรดาสมาชิก BLACKPINK แม้ว่าเธอจะได้รับความนิยมอย่างมาก และได้รับการกล่าวขานว่าเป็นสมาชิกวงที่ได้รับความนิยมสูงสุด คงต้องรอดูกันต่อไปว่าลิซ่า BLACKPINK จะต่อสัญญากับต้นสังกัด วาย จี Entertainment หรืออาจจะไปสังกัดอื่น ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Online ขอบคุณครับ